สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ Ep สองนะคะ วันนี้ก็จะมาถึงประตูวัดแล้วนะคะ อ่ากำลังจะค่ำนะคะ
เฮ้ยถึงแล้วเนี่ย
มาถึงประตูวัดดงหนองตาลแล้วนะคะ
แล้ว เออรู้
วันนี้โชคดีนะคะที่มารถไม่เยอะนะคะ เพราะว่ามาตอนที่ จะค่ำแล้วนะคะ รถก็เลยไม่เยอะนะคะ อ่ะมีผู้คนมาทำบุญเยอะแยะเลยนะคะ
อะไรอ่ะ เขามีโรงทานเหรอ
ผู้คนมาทำบุญเยอะแยะเลยนะคะ หาที่จอดรถกันนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศในวัดนะคะ ก็จะ ประมาณนี้นะคะ โอ้เป็นบุญนะคะ เป็นบุญที่ไม่ที่ได้มานะคะ ไม่เคยมาสักทีเลยนะคะ
เนี่ยเขาบอกว่าเขาไปตีหกโมง
นะนะ
ใช่
อีกนานเยอะ
ใช่
นี่นะคะ มาถึงแล้วค่ะ มาถึงแล้วค่ะ นะคะ ก็ยังมี ญาติโยมมาทำบุญที่นี่เยอะเหมือนกันนะคะ ทั้งชายและหญิงนะคะ ส่วนมากก็รถตู้นะคะ มาจากที่ไกลนะคะ นครพนมก็มีนะคะ มีหลายที่เหมือนกันนะคะ ที่มาทำบุญ นู่นนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ ตอนนี้หาที่จอดรถก่อนนะคะ มาจาก ประเทศลาวก็มีนะคะ วันนี้ก็โชคดีนะคะ ที่เข้ามาได้แบบรถไม่ติดไม่แออัดนะคะ เพราะว่ามาแต่วันเสาร์นะคะ แล้วก็ค่ำแล้วนะคะ ก็เลยไม่แออัดนะคะ หาที่จอดรถง่ายนะคะ จะเตรียมตัวลงแล้วนะคะ
โอเค
เนี่ยเดี๋ยวเขาติดไว้เที่ยง
เตรียมตัวลงแล้วนะคะ ลงได้ไหมคะ
ลงได้
ลงก่อนนะคะ
บอกจะเปิดชนเขา
ไผส้นไผ อ้าวเดี๋ยวลงค่ะ เดี๋ยวเอาของแป๊บเดียว เป็นช่างภาพนะคะ ถือของลงแป๊บเดียวนะคะ โอเคค่ะถ้าทีมปิดให้น้องลงเดี๋ยวเรียกน้องด้วย เอาปิดประตูให้แม่ด้วยลูก อันนี้ค่ะ ถ้าทีมปิดประตูให้แม่ด้วยนะ นี่ค่ะนี่ค่ะ วิวเป็นอย่างนี้นะคะ บรรยากาศที่ วัดนะคะ เป็นบรรยากาศอย่างนี้นะคะ
เฮ้ยไม่แก้แล้ว
นี่นะคะ นี่นะคะ
แม่มีของซื้อของซื้อของซื้อ
พูดนี่ให้ซื้อของจะได้ไปซื้อเลย
ของในรถผมไปซื้อนะ
<coughs> วันนี้โชคดีค่ะ ดูสิคะ ที่จอดรถเยอะแยะเลยค่ะ ไม่แออัดนะคะ อ่ะ เดี๋ยวจะเข้าไปบรรยากาศในวัดก่อนนะคะ นี่แค่นี้ก่อนนะคะ